ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมข้างหน้าจะเสียทรงแล้วไม่หล่อ โอ้น้องพลังแรงครับ
ปรับเนี่ยพลังแรงใช่ไหมพอนุนิวบอกแบบนี้เลยนึกได้เลยว่ามีอีกหนึ่งโหมดก็คือโหมด manual นะคะโหมด manual เราสามารถปรับได้นะว่าเอาพลังลมนะคะเป็นลมระดับเบาๆนะคะ โหมดอันนี้เป็นโหมด baby ดูแลกัน ใช่พี่หลิงปุ่มล่างสุดปุ่มล่างสุดจึ๊บจึ๊บอีกทีนึง อันนี้ manual นะก็คือสามารถปรับได้
ครับผม
ใช่ปรับได้ตามใจเลยอยากจะแกล้งเขาใช่ไหมอยากจะปรับแรงสุดใช่ไหม ร้อนสุดด้วยใช่ไหม เอ้ย
ไม่ใช่ผมแล้วพี่
โอ้เจหลีล้อเล่นเจหลีขอโทษนะคะ
เจ เจหนิงเจหนิงอย่าทำอะไรน้องนัทสิครับ
ก็ ถ้ามัน มีระบบล็อกนะคะความแรงลมด้วยนะไม่
เออ
ตามอันนี้เบาสุดแล้ว
เออ
เบาเอาเบาๆนี่ปรับได้ 12 ระดับนะคะตามใจเลยนะอ่ะโอเค
อ่า
ครับผม
เรียบร้อยนะคะ
ก็คือ
เป่าแห้งทั้งตัวแล้วตอนนี้
ใช่ครับไม่ว่าคุณต้องการใดแบบไหนฮะอยู่ในนี้หมดแล้วครับผมเลอซาช่าครับ
นี่
เอาก็จริง
ของเขาดีจริงๆครับ
ก็จริงนี่นะก็เป็นทั้งแบบระบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้มีโหมด baby โหมดสคง scrub อะไรอย่างเงี้ยมันครบแล้วปะ
กับเยลลี่ไม่ต้องห่วงเรื่อง โหไม่ต้องห่วงเรื่องสรรพคุณเลยครับเขาจำได้หมดครับแม่นมากๆครับโอ้
เก่งมากเก่งมากอ่ะมาถึงอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะตัวนี้นะคะ
ครับ
เหมาะสำหรับพกพานะทั้งคู่เลยเหมาะสำหรับการพกพาน้ำหนักเบามากนะคะตัวนี้นะคะเป็น Lesasha Smart Hybrid Hair Crimper ก็คือเป็นที่หนีบผม
วันนี้
จอนะคะที่หน้าจอบอกสถานะอยู่ตอนนี้คือมัน off อยู่คือเราเสียบ
นี่คือจอมอนิเตอร์
ใช่เราเสียบปลั๊กอยู่แต่ตอนนี้คือปิดเครื่องไม่ร้อนนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยตรงด้านหลังนะคะก็มีที่ล็อกด้วยอย่างเงี้ยคือเก็บไว้ปลอดภัยนะถ้าเราจะใช้
ก็เปิดง่ายๆเลย
ใช่สวิตช์ตรงนี้เปิดออกนะคะแบบนี้เลย
เดียว
อืม
นะตัว Smart Hair Crimper ตัวนี้นะคะเป็น Hybrid Hair Crimper นะก็คือสามารถใช้ได้ทั้งหนีบตรงและหนีบลอนนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายเปิดปุ่มนะคะ
ปุ๊บ
ปุ่มตรงกลางกดปุ่มตรงกลางจึ๊บ เรียบร้อยอุณหภูมิขึ้นมาแล้วอุณหภูมิขึ้นไวมากนะคะ
มาแล้วอุ้ย เลขขึ้นจริงๆอุ้ยโอ้
ตัวนี้นะคะ
โอ้
นี่อุณหภูมิ
อุณหภูมินะคะร้อนเร็ว
เลขสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
นะสามารถตั้งอุณหภูมินะคะที่เราต้องการได้นะคะค่ะ
ใช่ อืมใช่ อุ้ยอุ้ยสูงได้กว่า120นะฮะเนี่ยสูงสุดได้
และตอนนี้นะคะก็สองคนกำลังตะลึงใช่210นะคะองศาคือ
โอ้ 200
อ๋อ
สูงสุดต่ำสุดคือ120องศานะคะแล้วก็วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆนะคะเพราะว่าตัวนี้มีแผ่นหนีบที่เล็กนะคะ
ครับผม
ด้วยความที่ว่ามีแผ่นหนีบดีไซน์เล็กเนี่ยเรียกว่าหายากมากไม่เคยเห็นมาก่อนพี่หลีก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแหละ มันเหมาะสำหรับการที่จะเข้าไปทำผมบริเวณที่เราต้องการความเนียบนะคะหรือว่ายกโคนผมนะคะหรือว่าคนเนี่ยที่มีผมสั้นนะหรือว่าผมยาวที่ต้องการลอนนะคะที่เป็นลอนเล็กแบบนี้เนี่ยก็ทำได้ไม่ว่าจะหนีบหน้าม้านี่สองคนมีหน้าม้าโค้งๆเบาๆนะหรือว่าจะหนีบปลายผมก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่หลีขอดูอุณหภูมินิดนึงนะคะต้องตั้งอุณหภูมิให้แบบดีนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองทำท่าสักนิดนึงละกัน
โอ๊ย อ่ะ
ทำท่ามาน้องนัท ลองทำผมให้น้องนุนิวหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างเยลลี่เจ้าเยลลี่ โอ้ยนี่เห็นไหมปอยเล็กๆก็ <laughs> น้องนัท ไหนลองนี่
แอบหยิกแก้มด้วย
ลุ้นมากเลยนะคะลุ้นมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็ นี่นัทเก่งมากมีคนชมโอ้ยน้องนัทนะคะจับเป็นโค้งนะคะแล้วก็ใช้ตัวเลอซาชานะคะ Smart Hybrid Hair Crimper ค่อยๆนะคะแต่งนะทีละปอยเหมาะสำหรับการทำผมนะคะที่ต้องการความละเอียดแบบนี้มากๆเลยนะคะยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมไหมทุกคน
อืม ครับ
เก่งไหมคะ
เก่งเยลลี่ barber ครับ
เยลลี่บาร์เบอร์ อ่ะแต่คราวนี้อยาก
เยลลี่ barber เหรอถ้า barber มันจะหมดนี่เลยนะให้
ลี่ barber
ไหนไหน
นัทเยลลี่ barber
วันหลังเป็นช่างทำผม
จะให้นัทเป็นเยลลี่
ส่วนตัว
hair stylist หรือจะให้นัทเป็นเยลลี่ barber
เอ่มทั้งสองอย่างเลย barber ก่อนแล้วก็เป็น hair stylist
นิวใจดีมากเลยอ่ะพี่หลีรู้สึกอันตรายทั้งสองเลยอ่ะ
ได้ อย่างนี้ถ้าเลอซาชาเปิดตัวแบบปัตเตอร์เลียนตัดผมอะไรเรียกนัดมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยว
เรียกมาเป็นแบบใช่ไหม <laughs>
อ่ะเอ้ยอุ้ยนี่ผมมาดีนะพี่
เฮ้ยเรามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำผมไม่ต้องกลัวถ้ามากับเลอซาชาอยากจะได้ภาพค่ะนุนิว
นี่ผมดี น่ารัก
ครับ
ผมให้น้องนัทบ้าง
ได้เลย
แต่ผมชอบตรงที่แบบว่าจอแสดงอุณหภูมิที่เขาแบบมีแสดงแบบเป็น real time เลยนะวิ่งวิ่งวิ่งลงให้เราเห็นแล้วแบบอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
ใช่ อุณหภูมิมันขึ้นเร็วมากตอนนี้พี่หลีก็เลย off ไปก่อนเดี๋ยวให้ลองสาธิตนะคะทำท่าอยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะฟังก์ชันการใช้งานของมันนะคะว่าสามารถเข้าซอกเข้ามุมนะไม่ว่าผมนะคะจะเป็นปอยเล็กแค่ไหนนะคะก็จัดแต่งทรงผมได้ง่ายมากๆเลย
วันนี้ผมชอบตรงข้างๆของนัทมากๆครับเพราะว่าเขาแบบมี volume แล้วโค้งสวยมาก
นี่
เดี๋ยวให้พี่นิวทำผมให้นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราให้พี่นิวนะคะทำผมให้น้องนัทนิดนึงนะคะอุ้ย น้องนุนิวนะคะมีความเป็น artist มากๆทำผมเป็นโค้งๆนะคะ
โอ้นี่คือแบบว่าจากเดิมที่ดีอยู่แล้วคือนิวทำให้มันดีขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ไว้ใจได้ถ้าเป็นนูนิว
โอ้ โห ไม่แปลกใจเลยฮะความสัมพันธ์ของเรานี่มันเชื่อใจได้กันตลอด
ไว้ใจได้ค่ะไว้ใจได้โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้นะคะความกรุบกริบนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะทั้งสองตัวนะคะไว้ในอ้อมใจเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะสองท่านนะคะก็ได้สาธิตนะคะการทำผม อยากจะถามเรื่องไลฟ์สไตล์การทำผมตะกี้ถามไปแล้วในเรื่องวันทำงานแน่นอนอุ้ยสบายมากมีคนทำให้แต่ว่าในวันว่างๆปกติเนี่ยทำผมกันยังไงบ้าง ปล่อยธรรมดาเลยเหรอหรือว่ามีการจัดแต่งอะไรไหม
วันปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันปกติ
ก็ถ้าปกติก็จะไม่ได้เซ็ตผมเหมือนแบบที่เวลามางานครับก็จะใช้นี่แหละครับไดร์เป่าผมเลยจะใช้ไดร์เป่าผมครับแบบเซ็ตกับหวีด้วยใช่เขาก็เซ็ตให้เป็นทรงได้นะครับแค่ไดร์กับหวี
อ่า
ก็เอาหวีอย่างนี้เลย เป่าฟูฟูแล้วก็แบบ
ไหนไหนทำท่าเดี๋ยวนะ
ก็ม้วนๆครับ
อ่ะไหนลองทำท่า
เลยเอาหวีนี่ครับแล้วก็แบบยกโคนขึ้นมาครับแล้วก็เป่า
ไหนโคนยังไม่ยกเลย
ไอ้
อ๋ออ๋ออ๋อเราใช้จินตนาการเนาะโอเคโอเค
ใช่ก็จะยกโคนขึ้นมานะครับ
ติ๊งต่าง
เป่าเลยเป่าเลยครับแล้วก็ จะม้วนก็ได้นะครับม้วนก็ได้ครับจริงๆมีแค่ไดร์ก็เซ็ตผมได้เหมือนกันครับ
โอเคเป็นไอเดียที่ดีนะคะมีไดร์หนึ่งตัวสามารถเซ็ตผมได้แบบธรรมชาตินะคะแล้วของน้องนัทล่ะคะ
ครับผมก็น้องนัทก็อย่างที่บอกเลยครับนัททำผมไม่ได้มี skill การทำผมขนาดนั้นครับก็ถ้าเป็นวันปกติก็จะใช้เหมือนนิวเลยครับใช้เป็นไดร์อันเนี้ยใช้เยอะเลยครับไดร์แล้วก็แบบเอาหวีมาแบบปุ๊บปุ๊บเราเห็นพี่ช่างผมทำไงเราก็พยายามเลียนแบบเขาอะฮะครับผมก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ใช่ครับ
ท่าต้องน่ารักมากเลยอ่ะอยากจะเห็นท่าทำผมสักนิดนึงอ่ะไหน acting นิดนึงค่ะสักนิด ใช่
อ่ะฮะ
อ่ะ
สมมติผมเปียกผมเปียกนะฮะเปิดไดร์ก่อนเลอซาชาปุ๊บ ของเลอซาชาไม่เหมือนใครอะต้องกดค้างต้องกดค้าง
มีของจริง
ปึ๊บ
จริงอ่ะเราเอาของจริงสาธิตเลยก็ได้
อ๋ออ๋อ ของจริงแต่ไม่เปิดจริงนะฮะเดี๋ยวปลิวฮะ
แต่ไม่เปิดไม่เปิดไม่ ปิวนี่คือปิวทั้งคู่เลย
ไม่ใช่ฮะ
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็ก จริง
นี่
ว่าลมเขาแรงดีมากฮะ
ค่ะอ่ะ
พูด
มีเสียงด้วยมีเสียงประกอบ ไหนเสียงประกอบเสียงใดตัวใดเขาเสียง
โอเคแห้งแห้งละ
น่ารักมากวันนี้แม่ๆนะคะนอนหลับฝันดีแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยฮะนิดหน่อยโอเค
อ่ะ แม่ๆนอนหลับฝันดีแล้วนะคะวันนี้นะ
ครับ
ได้เห็นน้อง <laughs> น้องนัทนะคะทำผมนะน่ารักมีทำเสียงด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่เหมือนฮะ
เดี๋ยวไม่เหมือน
ได้
แต่ว่าในเรื่องของการเลือกซื้อแน่นอนว่าพอมีของที่ต้องใช้ที่บ้านเนี่ยอย่างไดร์เป่าผมใช่ไหมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยวิธีการเทคนิคการเลือกซื้ออุปกรณ์ทำผมนะคะของทั้งสองคนมียังไงบ้างของน้องนัทก่อนก็ได้
ครับผมก็ถ้าเทคนิคการซื้อของของน้องนัทเลยนะครับผม
ค่ะ ให้เฮียซื้อให้เหรอ
อ๋อเอ้ย เอ้ยมันดีนะ
เฮ้ยหรือว่าให้นุนิวช่วยเลือกให้
ได้ครับช่วยเลือกได้ครับไปซื้อของด้วยกัน
ช่วยเลือกให้แล้วก็ช่วยตามตังค่าขนมมาให้ด้วยฮะ เบบีทำให้ป๊าป๊าทุกอย่างอ่ะ แต่แบบค่าขนมแบบ30-40 บาทไปกินแบบซื้อชานมซื้ออะไรนี่ไม่มีอ่ะ
โอ้
นะครับ
นี่มาขอเยลลี่ได้
เออโอ้โห
เยลลี่
เยลลี่นี่คือเหมือนมีกระเป๋าตังค์ของเฮียติดตัวไปแล้วครับอยากได้อะไรเฮียซื้อให้ทุกอย่าง
มิน่าล่ะนุนิวถึงบอกว่าเออน้องนัทอะไม่ดื้อนะแต่ว่าขี้อ้อนอย่างนี้นี่เอง
ครับครับ
ใช่ขี้อ้อนครับ
ไหนลองอ้อนให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ย
แบบนี้ดีแบบนี้ดีเงี้ยวเงี้ยวครับผมก็กลับมาที่วิธีเลือก
ตาเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ซื้อของนะฮะ
ลืม
ก็ แค่วิธีเลือกซื้อง่ายๆของนัทคือนัทต้องอยากได้ก่อนเลยครับผมก็จะดูว่าของชิ้นนี้เราเป็นของที่เราอยากได้หรือเปล่าครับ ก็พออยากได้แล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องของราคาเรื่องของแบบสเปคของตัวเครื่องว่าแบบว่า มันสามารถคือเราได้ใช้ประโยชน์จากน้องเขาจริงๆไหมแล้วก็น้องเขาตอบโจทย์กับความต้องการของเราแค่ไหนเนี่ยครับผม
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากมีเหตุผลมีเหตุผลกะว่าไม่เหลือให้หนูนิวตอบเลยนะ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ส่วนใหญ่ครับผม
ตอบแซวเล่น
ครับส่วนใหญ่คิดว่าเวลาทุกคนเลือกซื้อของทุกคนก็จะดูที่แบบว่าเขาคุ้มหรือเปล่าเขาดีหรือเปล่าใช่ไหมครับใช่เราก็ต้องดูราคาด้วยแล้วก็ต้องดูคุณภาพครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าคุณภาพดีราคาก็ดีมากๆด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีการรับประกันหลังการขายด้วยนะ อุปกรณ์นะคะของเลอซาชาบอกเลยว่าทนไม้ทนมือทุกชิ้นค่ะซื้อไปเนี่ยก็คือนอกจากการมีการรับประกันเวลารับประกันเนี่ยสมมติว่าเราเนี่ยจะไปติดต่อนะคะใช้บริการเคลมอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อได้นะคะศูนย์ทั่วไปเลยที่แบบว่าจุดที่มีขายเลอซาชาได้หมดสะดวกมาก
ก็คือมาถ้าเกิดแบบสมมติว่าซื้อไปใช้สักพักแล้วเหมือนน้องแบบดื้อนิดหน่อยก็พาน้องมาซ่อมได้ตามบูธเดลต้าชาทุกที่เลยใช่ไหมครับ
คิดว่าถ้าเป็นน้องนัทใช้นะ ตัวเลอซาชาอาจจะไม่ดื้อแต่น้องนัทอาจจะซนแล้วทำมันพังก็ได้
ครับคือถ้าไม่ดื้อจะเล่นดื้อเฮียได้ไงเนาะ เนาะเนาะเนาะ
อืมครับ
ครับ
น่ารักโดนแกล้งตลอดนะคะแล้วของนุนิวเนี่ยมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ
สำหรับการเลือกซื้อว่าเอ้ยแบบดูว่าดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พวกสีสันดีไซน์น้ำหอมน้ำหนักหรือว่าการพกพาไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมีผล
อ๋อ ก็ดีไซน์มีผลมากๆครับใช่จริงๆผมชอบสิ่งของที่แบบว่าเขาดูน่ารักปุ๊กปิ๊กถ้าน่ารักปุ๊กปิ๊กก็จะชอบครับซึ่งแบบ
อืม
บางทีรู้สึกว่าเรา เห็นอันนี้เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้หรอก <laughs> แต่บางทีมันน่ารักก็เลยแบบอ่ะซื้อมาเก็บไว้ก่อนละกันครับ
น่ารักปุ๊กปิ๊กเนี่ยเห็นคนข้างๆนี่เขาแบบยืนบิดรอแล้วน่ารักปุ๊กปิ๊กพอไหม
อ๋ออันนี้ยืนเฉยๆนี่ผมน่ารักปุ๊บ
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่ผมยืนเฉยๆผมก็น่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห ครับ อืม
น่ารักมากน่ารักมากเห็นไหมทุกคนเห็นตรงกันนะคะ
อุ้ย วันนี้เป็นวันดีของน้องนัทครับผม
ค่ะ
ดีมาก
แล้วของหนูนิวล่ะหนูนิวน่ารักไหม เฮ้ยเอาละสิทำไมเสียงเขาดังกว่า
ไม่เคยคิดจะสู้กับนุนิวอยู่แล้ว
น่ารักเหมือนกัน
เพราะผมน่ารักที่สุดในโลกครับ
น่ารักอยู่แล้ว
อืม ผมน่ารักน่ารัก
อยู่ด้วยกันก็ยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกใช่ไหม
ก็เหมือนเยลลี่ผมก้อนอ่ะ
อืม
แต่วันนี้เยลลี่หน้าบูดนะเยลลี่น่ารัก
เขิน พูดจนเขินแล้ว
ครับ
ครับ
อ่ะ และตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งสองคนบนเวทีน่ารักมากเลยแต่อยากจะถามหน่อยว่าเลอซาชาน่าใช้ไหม
น่าใช้
เลอซาชาน่าใช้ไหมนะคะ
น่าใช
น่าใช้ครับ
้
เอ้ยน่าใช้มากครับ
อยากเล่นอะไรหรือเปล่าตะกี้เราต้องอยากเล่นอะไรแน่ๆเลย
มันมีอะไรสักอย่างอยากจะพูด
ไม่ผมไม่เล่นครับกับเรื่องแบบสรรพคุณของดีๆอย่างเงี้ยเราไม่ล้อเล่นอยู่แล้ว
นี่
อ่า
จริงจังนี่จริงจังแล้วใช่ป่ะ
จริงใช้ดีมากครับ ดีครับ
น่ารักค่ะน่ารักทั้งสองคนเลยเราพี่หลีเห็นแล้วก็อดที่จะแกล้งไม่ได้นะคะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เชื่อว่าหลายๆคนนะก็คงอิจฉาแล้วแหละว่าพี่หลีได้ใกล้ชิดนัทกันไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็เป็นถึงเวลาของผู้โชคดีนะคะที่เขาเนี่ยได้ร่วมสนุกกับเลอซาชามานะคะเพราะว่าเลอซาชาของเราเนี่ยเปิดให้นะคะมีการส่งคูปอง lucky draw ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงเมื่อตอนบ่าย 2 โมงที่เพิ่งผ่านมานี้นะคะและมีผู้โชคดีทั้งหมด 15 ท่านที่จะได้ขึ้นมารับรางวัลจากมือน้องนุนิวและน้องนัทนะคะซึ่ง
ครับ
วันนี้นะคะสำหรับรางวัลแรกนะคะมี 5 รางวัลนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากเลอซาชานะคะแล้วก็ได้ถ่ายภาพกับน้องนุนิวนัทด้วยนะคะเดี๋ยวทางทีมงานจะ ทีมงานพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวพี่หลีนะคะก็จะมาประกาศรายชื่ออยู่ณตรงนี้นะคะ สำหรับผู้โชคดีนะคะรางวัลแรกที่เราจะมอบให้กันนะคะเป็นรางวัลเลอซาชา Smart BLDC Jet Hair Dryer ค่ะเป็นรางวัลใหญ่เลยค่ะสำหรับผู้โชคดีท่านนี้นะคะได้แก่หมายเลข157ค่ะคุณพันนรีค่ะคุณพันนรีหมายเลข157ค่ะ เย้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อุ้ยได้ถ่ายภาพนะคะใกล้